สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง 13 ว่านมงคลที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆว่านหรือต้นไม้ที่จะเป็นว่านได้ต้องมีความโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม และให้ความเป็นมงคลแก่ผู้ปลูก แม้กระทั่งเรื่องไสยศาสตร์ความเชื่อว่านก็มีบทบาทมากเลยนะครับ หรือว่านบางชนิดเอามาทำยาทำสมุนไพรก็ช่วยบรรเทารักษาโรคได้เลยนะครับ มีประโยชน์มากจริงๆ และในปัจจุบันว่านได้ถูกนำมาเป็นไม้ประดับอาคารบ้านเรือน สวยงามและเป็นไม้ฟอกอากาศได้ด้วยนะครับ สุดยอดไปเลยครับและในปัจจุบันว่านที่ได้รับความนิยมมีมากมายหลากหลายพันธุ์ซึ่งเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอจัด 13 อันดับว่านที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปัจจุบันครับ ซึ่งผมได้เอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์รีวิวต่างๆ ข้อมูลจากผู้ปลูกจริง และยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ มาเป็นข้อมูลในการทำคลิปวิดีโอนี้ครับและผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลดว่านทั้ง 13 อันดับที่ผมได้นำมาเสนอไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้หากเพื่อนๆสนใจว่านสายพันธุ์ไหนก็คลิกลิงก์เช็คราคาและรับส่วนลดไปได้เลยครับและในปัจจุบันว่านมีมากมายหลากหลายพันธุ์หลากหลายความเป็นสิริมงคล ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด 13 อันดับว่านที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป ครับเพื่อนๆว่านเป็นต้นไม้ที่ได้รับความนิยม โดยขึ้นชื่อในเรื่องที่เป็นพันไม้ที่ปลูกไว้เป็นสิริมงคลหรือใช้ในการป้องกันคุณไสยความอัปมงคลก็ได้นะครับ หรือบางชนิดใช้ทำยาเป็นสมุนไพรบรรเทารักษาโรคหรือแม้กระทั่งเอาไปทำเครื่องรางของขลังก็มีครับ นอกจากสรรพคุณต่างๆที่สุดยอดแล้ว ความสวยงามของดอกและใบก็สามารถนำมาประดับบ้าน โต๊ะทำงาน ร้านค้า ได้อย่างไม่อายใครเลยครับ แถมยังเป็นสิริมงคลอีกด้วยครับ และในปัจจุบันในโลกของช้อปปิ้งออนไลน์มีว่านมากมายหลากหลายพันธุ์หลากหลายคุณประโยชน์สรรพคุณและความเป็นสิริมงคล ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด 13 อันดับว่านที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับแต่พร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อันดับ 13 ว่านแสงอาทิตย์หรือกุมารทอง ว่านชนิดนี้เรียกได้2ชื่อเลยครับ ลักษณะเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปี มีหัวใต้ดินแบบหัวหอม ใบเป็นรูปรีแก้มขอบขนานมีจุดแดงอมดำตลอดลำต้น ในช่วงฤดูแล้งจะยุบตัวเหลือแต่หัว พอเข้าสู่ฤดูฝนจะออกดอกเป็นฝอยคล้ายพู่สีแดง สามารถใช้เป็นไม้ประดับได้ครับ สวยงามมากๆ ในทางไสยเวทย์เชื่อว่าเป็นเมตตามหานิยม และเชื่อว่าถ้านำดอกไปเคี่ยวกับน้ำมันมาทาตามตัวจะทำให้อยู่ยงคงกระพันครับ ราคาอยู่ที่หัวละ 23 บาท อันดับ 12 ว่านงาช้าง มีลักษณะเป็นไม้ล้มลุกลำต้นใต้ดินไม่มีใบลำต้นสีเขียวโผล่ขึ้นจากดินรูปร่างเหมือนงาช้างออกดอกเป็นช่อยาวสีขาวมีกลิ่นหอมลำต้นนำมาตำหรือหั่นเป็นแว่นผสมสุรากินแก้ลมตีขึ้นและสามารถนำน้ำคั้นจากรากใช้แก้พยาธิและในทางไสยศาสตร์เชื่อว่าปลูกไว้ป้องกันภัยร้ายครับราคาอยู่ที่ต้นละ37 บาทอันดับ 11 ว่านรวยไม่เลิกมีต้นกำเนิดจากแอฟริกาใต้และนำเข้ามาในเอเชียมีลำต้นเป็นหัวซึ่งอาจพบเป็นหัวใต้ดินหรือโผล่ให้เห็นเป็นหัวบนดินในส่วนของใบออกเวียนสลับกันรอบหัวใบมีรูปหอกโคนใบสอบปลายใบแหลมและโค้งลงด้านล่างครับเป็นต้นไม้มงคลที่เชื่อว่าปลูกแล้วจะได้รับทรัพย์ยิ่งถ้าออกดอกก็จะยิ่งมีโชคลาภมากขึ้นหากวางไว้ประดับที่โต๊ะทำงานก็จะช่วยเสริมโชคและทำให้โต๊ะทำงานดูผ่อนคลายด้วยสีเขียวมากขึ้นด้วยครับราคาอยู่ที่ต้นละ154 บาทอันดับ 10 ว่านเศรษฐีเรือนนอกและเศรษฐีเรือนใน ครับทั้งสองต้นเป็นพืชล้มลุกอายุหลายปีลำต้นแตกออกเป็นทรงพุ่มลำต้นกลมแข็งตั้งตรงและถูกหุ้มด้วยกาบใบเรียบสลับกันเป็นชั้นๆโดยต้นเศรษฐีเรือนนอกขอบใบจะเป็นสีเหลืองตรงกลางใบจะเป็นสีเขียวและในส่วนของเศรษฐีเรือนในขอบใบจะเป็นสีเขียวกลางใบจะเป็นสีเหลืองครับในด้านของความเชื่อเป็นว่านเสริมโชคลาภช่วยเรียกเงินเรียกทองการทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองและเชื่อกันว่าหากออกดอกช่วงใดจะเป็นช่วงที่วาสนาของผู้ปลูกหรือคนในบ้านเพิ่มพูนอาจได้เลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานมีโชคลาภก้อนใหญ่ครับราคาอยู่ที่ต้นละ59 บาทอันดับ 9 ว่านนางคุ้มหรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านหรืออีกชื่อว่าว่านนกคุ้มโอ้โหมีหลายชื่อมากๆเลยนะครับเป็นพืชในกลุ่มว่านที่มีหัวใต้ดินโดยมีลักษณะคล้ายหัวหอมใหญ่เปลือกสีเหลืองเนื้อในขาวใบกลมใหญ่หนาสีเขียวปลายใบเป็นคลื่นเล็กน้อยมีลายสีขาวเทาสลับสีเขียวเป็นระยะตลอดทั้งใบในส่วนของดอกออกเป็นช่ออยู่กลางกอก้านดอกเป็นแท่งสูงตรงดอกช่อมีสีม่วงปนขาวประกอบด้วยกลีบ6กลีบและเกสรสีเหลืองมีกลิ่นหอมครับในด้านไสยศาสตร์โบราณเชื่อว่าเมื่อมีขโมยเข้าบ้านจะเห็นคนแก่นั่งอยู่จึงเรียกว่าผู้เฒ่าเฝ้าบ้านหลอนกันไปเลยครับและว่านนางคุ้มยังช่วยป้องกันภัยต่างๆโดยเฉพาะอัคคีภัยสุดยอดไปเลยครับใครปลูกแล้วเจออะไรก็เล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับราคาอยู่ที่หัวละ29 บาท อันดับ 8 ว่านดอกทองแท้ โอ้โห แค่ชื่อก็เกือบต้องเซ็นเซอร์แล้วครับ ลักษณะมีเง่าท่อนเลื้อยใต้ดิน รูปกลม แตกแขนงเป็นไหลยาวเล็กๆ ข้อที เนื้อในหัวสีเหลืองจะเป็นต้นเพศผู้ และสีขาวจะเป็นเพศเมียมีกลิ่นคาว ในส่วนของใบจะเป็นรูปใบหอก โค้งใบมน ปลายใบแหลม สีเขียว ในส่วนของดอกใบประดับปลายแหลมสีขาว มีเส้นสีแดง ดอกสีขาว กลีบปากสีขาว มีแถบกลางสีเหลืองเข้ม ในเรื่องของความเชื่อเป็นว่านทางเสน่ห์เมตตามหานิยม ถ้าใครสัมผัสดูดกลิ่นของดอกหรือแม้แต่น้ำที่รดต้น จะเกิดอารมณ์ทางเพศรุนแรง โดยเฉพาะเพศหญิง หากปลูกไว้ตามร้านค้าจะมีคนอุดหนุนคับคั่ง ควรปลูกไว้คู่กันทั้งต้นเพศผู้และเพศเมีย และโบราณยังกล่าวไว้ว่าผู้ชายควรปลูกต้นเพศเมีย ผู้หญิงควรปลูกต้นเพศผู้ครับ โอ้โห 18 บวกไปเลยครับต้นนี้มิน่ายอดขายถล่มทลายไปเลย ราคาอยู่ที่ต้นละ 33 บาท อันดับ 7 ว่านนางพิมพ์ และมีอีก2ชื่อครับ คือว่านหลังเต่าและว่านมเหสวน ครับ โดยธรรมชาติจะขึ้นอยู่ในป่าลึก หาพบได้ค่อนข้างยาก มีลายเป็นลักษณะพิเศษ ลักษณะลายใบสวยเด่น คล้ายกระดองของเต่า ในเรื่องของความเชื่อ หากปลูกไว้ในบ้านจะช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคล ป้องกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาในบ้าน เสริมโชคลาภนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่บ้านเรือนและผู้ปลูก นับว่าน่าสะสมและน่าปลูกมากๆเลยครับ ราคาอยู่ที่ต้นละ 74 บาท อันดับ 6 ว่านสี่ทิศครับ มีลักษณะเป็นหัวอยู่ใต้ดิน มีลักษณะคล้ายกับหอมใหญ่ ส่วนที่โผล่ขึ้นมาเหนือดินเป็นส่วนของก้านใบ และตัวใบเท่านั้น ดอกออกตรงปลายก้านดอก แยกเป็น6กลีบ และจะทยอยบานกันทีละ4ดอก จึงนิยมเรียกว่าว่านสี่ทิศ ในเรื่องของความเชื่อ เชื่อกันว่า หากออกดอกพร้อมกันได้ทั้ง4ดอก หรือ4ทิศ ผู้เลี้ยงจะมีโชคลาภ คิดจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกประการ และถ้าออกดอกไม่ครบกันทั้ง4ดอก หรือออกเพียง2หรือ3ดอก ก็จะไม่เป็นผลดีแก่ผู้เลี้ยง เหมือนเป็นลางบอกเหตุ ว่าจะมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นครับ ราคาอยู่ที่หัวละ 15 บาท อันดับ 5 ว่านกวักพระพรหม จัดว่าเป็นว่านชั้นสูง มีลักษณะก้านกลมยาว ลักษณะของใบมีสีเขียวเข้มปนเทา และมีทางสีขาวทอดยาวลงมา และมีริ้วของใบที่ชัดเจน เป็นใบที่มีลักษณะเฉพาะและสวยงามมากๆ ในเรื่องของความเชื่อ หากปลูกไว้ในบ้านเรือน ร้านค้า ร้านขาย บริษัทห้างร้านต่างๆ เป็นว่านนำโชคที่นำความเป็นสิริมงคลโชคลาภ เมตตามหานิยม บันดาลให้อยู่เย็นเป็นสุข ตลอดจนความรุ่งเรืองให้แก่เจ้าของ อีกทั้งยังมีคุณค่าในทางป้องกันอันตรายได้อีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่หน่อละ 45 บาท อันดับ 4 ว่านพญาจงอาง เป็นไม้โบราณตระกูลบอนลักษณะใบคล้ายบอนก้านจะมีจุดสีคล้ายเกล็ดงูอยู่ทั่วทั้งก้านในส่วนของใบมีความละม้ายคล้ายใบหน้าของงู มีสีเขียวเข้มและอ่อน ใบยิ่งใหญ่ยิ่งสวย ในเรื่องของความเชื่อเชื่อว่าปลูกไว้กันงูเข้าบ้าน และช่วยป้องกันสิ่งไม่ดีเข้าบ้าน ช่วยป้องกันภัยอันตรายทั้งปวง มีสรรพคุณสามารถช่วยบรรเทาพิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย และยังช่วยฟอกอากาศอีกด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่หน่อละ 35 บาท อันดับ 3 ว่านเสน่ห์จันทร์แดง มีความโดดเด่นที่ก้านใบและก้านดอกที่มีสีแดงเลือดหมู ที่ทำให้ต่างจากว่านเสน่ห์จันทร์ต้นอื่นๆ ใบมีลักษณะเป็นรูปหัวใจกว้างสีเขียว เส้นใบสีแดงอ่อน มีลำต้นอยู่ใต้ดินเป็นเหงาสั้นๆ ทุกส่วนมีกลิ่นหอม ในด้านความเชื่อโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม เสริมโชคเสริมลาภผู้ใดปลูกมักมีคนนิยมชมชอบ ผู้คนรักใคร่เงินทองไหลมาเทมา ด้านค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง ราคาอยู่ที่หน่อละ 29 บาท อันดับ 2 ว่านจูงนาง มีอีกหนึ่งชื่อนะครับ ชื่อว่าว่านเขียด มีหัวแบบเผือกดอกมีกลิ่นหอม ใบเป็นรูปหอกแผ่นใบพับจีบ เนื้อใบหนา ช่อดอกออกจากเหงา เป็นพวงสีขาวสวยงามมาก ในด้านความเชื่อโดดเด่นในเรื่องเมตตามหานิยม หากนำดอกหรือต้นมาแช่น้ำมันจันทร์หรือบดผสมสีผึ้ง แล้วเสกคาถาจะได้ผลวิเศษยิ่ง ใครมีเวทมนต์คาถาก็จัดไปเลยครับ ราคาอยู่ที่หัวละ 8 บาท อันดับหนึ่งได้แก่ ว่านเสน่ห์จันทร์ดำ เป็นว่านที่มีการพูดถึงมากที่สุดในขณะนี้ ลักษณะเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปี ใบเป็นใบเดี่ยวรูปหัวใจมีสีเขียวมีเส้นใบสีแดงอ่อน ก้านใบสีม่วงแดง ดอกออกเป็นช่อที่ซอกใบ หัวของว่านจะมีกลิ่นฉุน ในด้านความเชื่อเชื่อว่าบ้านใดปลูกว่านเสน่ห์จันทร์ดำนี้ไว้จะแคล้วคลาดจากมนต์ดำและสิ่งอัปมงคลทั้งปวง อีกทั้งยังทำให้พบแต่ความโชคดี ครอบครัวมีความสุขครับ ฉะนั้นแล้วรีบหามาสะสมนะครับเพื่อนๆ ราคาอยู่ที่ต้นละ 25 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแอปพลิเคชัน Shopee Lazada Google 10 ครับเป็นไงบ้างครับกับข้อมูลที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆเคยปลูกว่านพันธุ์ไหนอยู่หรือเปล่าครับ และเพื่อนๆเคยเจอสิ่งลี้ลับไหมครับ หรือได้รับความมงคลด้านไหนจากว่าน ก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ครับ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลดว่านทั้ง 13 อันดับที่ผมได้นำมาเสนอไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หากเพื่อนๆสนใจว่านพันธุ์ไหนก็คลิกลิงก์เช็คราคาและรับส่วนลดไปได้เลยครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เราคือเพื่อนกันครับ เพราะใน channel นี้ได้แจกโค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย